คลิปหลุดที่ถูกเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ล่าสุดกำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศ เพราะมีการกล่าวอ้างว่าเป็นการทดสอบอาวุธลับชนิดใหม่ของไทยที่ถูกซ่อนเร้นมานาน ภาพที่ปรากฏในคลิปแสดงให้เห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มทหารภายในป่าลึก พร้อมกับอุปกรณ์ที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน ลักษณะคล้ายหุ่นยนต์กึ่งทหารกึ่งอากาศยานไร้คนขับ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในพื้นที่สมบุกสมบันโดยเฉพาะ จุดที่น่าสนใจคือการทำงานที่แทบไม่ส่งเสียงดังและการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วผิดปกติ เหมือนกับเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปไกลกว่าอุปกรณ์มาตรฐานที่กองทัพไทยเคยมีในอดีต เมื่อวิเคราะห์จากภาพที่เห็นหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าอาวุธดังกล่าวอาจเป็นส่วนผสมของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ทหารและระบบควบคุมอัตโนมัติจากดาวเทียม คล้ายกับแนวคิดที่หลายประเทศพัฒนาอยู่ เช่นสหรัฐอเมริกาและรัสเซียแต่สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตตื่นเต้นคือดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร ตัวเครื่องมีโครงสร้างที่ดูแข็งแรงแต่เบา คล้ายวัสดุล้ำยุคที่อาจใช้โลหะผสมพิเศษหรือคาร์บอนไฟเบอร์เกรดสูง อีกทั้งยังมีการติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์รอบทิศทาง คาดว่าสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหว ความร้อนและเสียงได้แบบเรียลไทม์จึงทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าประเทศไทยแอบพัฒนาโครงการนี้มานานแค่ไหน และได้รับการสนับสนุนจากใครบ้าง สิ่งที่น่าทึ่งคือการทดสอบในคลิปไม่ได้เป็นเพียงการโชว์เคลื่อนไหวธรรมดา แต่มีการจำลองสถานการณ์การรบจริง หุ่นยนต์ดังกล่าวสามารถลอบเข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับ ก่อนจะทำการปล่อยอุปกรณ์ที่คล้ายระเบิดควันและเคลื่อนที่หลบหลีกอย่างฉับไว การแสดงประสิทธิภาพเช่นนี้ทำให้เกิดการถกเถียงว่าหากเป็นของจริง อาวุธลับนี้จะเปลี่ยนยุทธวิธีการรบของไทยไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะในป่าหรือพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนที่มนุษย์เข้าถึงได้ยาก ชาวบ้านในพื้นที่ที่มีการอ้างว่าเป็นสถานที่ทดสอบยังเล่าว่าได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายเครื่องยนต์ไฟฟ้าในช่วงเวลากลางคืน แต่ไม่สามารถหาต้นตอได้บางคนเชื่อว่านี่คือการทดสอบจริง ขณะที่ฝ่ายกองทัพยังคงปฏิเสธที่จะให้ความเห็น ทำให้เรื่องนี้ยิ่งกลายเป็นปริศนา ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบางรายมองว่า หากคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อหรือสร้างขึ้นเพื่อเรียกกระแส ก็เป็นไปได้ว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันด้านเทคโนโลยีการทหารอย่างแท้จริง ซึ่งถือเป็นการพลิกโฉมจากภาพลักษณ์กองทัพแบบดั้งเดิม หลายคนบนโซเชียลจึงตีความไปต่างๆ นานาบ้างก็เชื่อว่านี่อาจเป็นโครงการที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมภายในประเทศ บ้างก็คิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากประเทศพันธมิตร แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร คลิปหลุดนี้ได้สร้างกระแสให้ผู้คนทั้งในและนอกประเทศหันมาจับตาการเคลื่อนไหวของไทยมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าอาวุธลับไทยที่โผล่กลางป่าในครั้งนี้คือสัญญาณของอนาคตใหม่แห่งเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือเป็นเพียงการสร้างเรื่องราวเพื่อปกปิดความจริงบางอย่างที่ยังไม่มีใครกล้าพูดออกมา คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นที่เน้นเล่าแบบดราม่าเข้มข้นเหมือนสารคดี หรือเวอร์ชั่นที่เน้นเล่าสบายๆสไตล์ช่องข่าวบันเทิงเชิงลึกลับ ดีครับ